ท่านเคดีสำเริงทองพราว ท่านเคดีคุณรัตน์สารวิโรจน์ ท่านผู้นำ ท่านสมาชิกและท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านค่ะ เคดีการมณีธารรัตนะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หนึ่งคนตัดสินใจหลายคนโชคดีจริงๆนะคะ จากการมณีมานั่งทบทวนตัวเองนะคะ จากการตัดสินใจของตัวเอง รับโอกาสที่ได้รับจากท่านเคดีสำเริงและท่านไดมอนด์สมรเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ก็ทำให้การมณีมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ยังสามารถที่จะดูแลคุณแม่ดูแลครอบครัว แล้วก็ยังสามารถที่จะกระจายโอกาสให้กับทีมงานได้มากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ตั้งใจรับฟังโอกาสในวันนี้ให้ดีนะคะ แล้วการตัดสินใจของท่านในวันนี้อาจส่งผลที่ดีมากๆ ส่งโชคดีให้กับคนรอบข้างของท่านก็ได้นะคะ เราได้รับฟังเรื่องราวของธุรกิจพอลิน่านะคะ ประวัติของบริษัทแล้วได้รับฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นค่ะสามารถสร้างชีวิต สร้างธุรกิจสร้างอนาคตให้กับเราได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรารู้จักท่านประธานเจริญสุขกิจอิทธินะคะ ซึ่งเป็นผู้ ก่อตั้งบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะ ท่านเป็นผู้ที่มีประวัติที่ดีงามทั้งทางด้านธุรกิจแล้วก็ทางด้านสังคม และก่อตั้งพอลิน่าเน็ตเวิร์กขึ้นด้วยปณิธานที่ว่าอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีและมีรายได้ทั่วกันนะคะ ท่านต้องการเปิดโอกาสทางสุขภาพและทางรายได้ให้กับคนไทยนะคะ และผู้ที่ดูแลธุรกิจดูแลบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กก็คือท่าน เอ็ม ดี พิสารกิจอิทธิค่ะ บุตรชายคนโตของท่านประธานเจริญสุขนะคะ ซึ่งดูแลบริษัทอย่างดีนะคะ และบริหารงานสืบสานปณิธานของคุณพ่อมาอย่างต่อเนื่องนะคะ บริษัทของเรานะคะ มีความมั่นคงนะคะ เรามีสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพนะคะ มี โรงงานผลิตที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ เรายังมีสำนักงานสาขานะคะ ที่สุโขทัยกว้างใหญ่สวยงามนะคะ ที่พร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านนะคะ มีห้องประชุมที่รองรับได้จำนวนมากเลยนะคะ แล้ว ล่าสุดนะคะ เราก็มีโรงงานผลิตแห่งใหม่ค่ะ พอลิน่า อินเตอร์เนชั่นแนล นะคะ ผลิตสินค้าเพื่อ รองรับ สมาชิก พอลิน่า เน็ตเวิร์ก โดยเฉพาะนะคะ แยกออกมาจากเจริญสุขหุ้นชิวนะคะ ซึ่ง ผลิตสินค้านะคะทั้งแผนปัจจุบันแล้วก็แผนโบราณนะคะส่งนะคะส่งทั่วนะคะทั้งพอลิน่าด้วยแล้วก็ส่งทางด้านอื่นๆด้วยนะคะตอนนี้เรามีพอลิน่าอินเตอร์เนชั่นแนลที่ผลิตสินค้าป้อน พอลิน่าเน็ตเวิร์กโดยตรงนะคะทีนี้เรามาดูค่ะว่า ระบบการตลาดนะคะของพอลิน่าเป็นอย่างไรแตกต่างจากระบบการตลาดของระบบธุรกิจทั่วไปอย่างไรแล้วก็สามารถที่จะ ส่งอนาคตให้กับพวกเราได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นนะคะ ใน ระบบการตลาดทั่วไปสินค้าทุกอย่างจะเริ่มต้นที่การผลิตใช่ไหมคะ สินค้าที่เราซื้อใช้กันอยู่ทุกวันนะคะเริ่มต้นผลิตที่โรงงานผลิตนะคะซึ่งต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต้นทุนบวกกำไรของผู้ผลิตนะคะจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาสินค้านะคะแล้วผ่านขั้นตอนของการโฆษณาการค้าส่งการค้าปลีกซึ่งเราเรียกว่าเป็นขั้นตอนการตลาดซึ่งก็มีค่าการตลาดอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกเราซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้บริโภคจ่าย ราคาสินค้าที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะนะคะทีนี้นะคะสินค้าที่ผ่านคนกลางเหล่านี้นะคะถ้าพอลิน่านะคะในระบบพอลิน่าเราเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะนะคะก็คือไม่ต้องผ่านคนกลางที่เห็นแต่นะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองเช่นกันนะคะ นะคะเรามีโรงงานผลิตของเราเองค่ะแต่ว่า สินค้านะคะ ผ่าน ไม่ผ่านคนกลางนะคะแต่ให้โอกาส เรา ทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมเป็น สมาชิกนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าโดยตรงจากบริษัทเราบริโภคเองไม่ต้องเสียกำไรให้คนกลางถูกไหมคะแล้วนะคะยังสามารถที่จะ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรนะยังสามารถที่จะทำการตลาดนะคะใช้ดีแล้วก็บอกต่อได้ นะคะ
ไปเรื่อย
ถ้าเราใช้ดีเราสามารถบอกต่อนะคะ
ดูเราจะปรับไปเรื่อย
เปลี่ยนที่ซื้อ นะคะ ให้เป็น รายได้นะคะเปลี่ยนจากรายจ่ายมาเป็นรายรับเราเปลี่ยนที่ซื้อเราก็ได้รับรายได้นะคะค่าการตลาด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากคนกลางที่เราเห็นก็มาเป็นรายได้ของสมาชิกดีไหมคะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแผนพอลิน่านะคะพาเราเป็นเศรษฐีได้อย่างไรนะคะ พอลิน่าเน็ตเวิร์กนะคะมี รูปแบบรายได้ในระบบ Dynamic Multi Generation System ซึ่งนะคะมี ผังนะคะมีรายได้สองทางค่ะคือรายได้แผน A นะคะซึ่งเป็นรูปแบบรายได้รายวันเกิดจากการจับคู่ต่างสายและรายได้ในแผน B ซึ่งเป็นรายได้รายเดือนนะคะ รายได้ทั้งหมดมีแปดทางนะคะกำไรขายปลีกมีโบนัสบริหารเครือข่ายโบนัสรายได้รายเดือนนะคะโบนัสบริโภคโบนัสยอดขายทั่วประเทศโบนัสกองทุนบ้านรถยนต์โบนัสกองทุนท่องเที่ยวโบนัสกองทุนบริหารนะคะเราสามารถได้ทุกทางตามนี้เลยนะคะตามตามที่เราทำคุณสมบัติได้แต่เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันใน รายได้ในรูปแบบที่สองก็คือโบนัสบริหารเครือข่ายนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเริ่มรับได้ทันทีที่เริ่มทำเลยนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกนะคะไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัติอะไรมากมายเลยค่ะเพียงแต่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปมีสำเนาบัตรประชาชนมีสำเนาสมุดบัญชีธนาคารแค่นี้พอแล้วสามารถสมัครเข้าร่วมธุรกิจได้เลยนะคะค่าสมัครก็ไม่ได้สูงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะคะเราก็จะมีชื่อเป็นสมาชิกธุรกิจนะคะแล้วก็ซื้อสินค้าให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี นะคะซึ่งแล้วแต่เลือกได้ว่าจะเป็นสินค้ารายการไหนนะคะสำหรับ วันนี้นะคะการมณีแนะนำนะคะหนึ่งรหัสสินค้าหนึ่งรหัสธุรกิจที่ได้รับรายได้รับคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี แล้วก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยอย่างคุ้มค่านะคะชุดหนึ่งที่แนะนำก็คือชุดโปรโมชั่นโสมเกาหลีตังกุยพลัสค่ะหนึ่งขวดแล้วก็พอลิน่าเคดีสองขวดนะคะ เพียงแค่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จากราคาเต็มๆ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะเราสามารถซื้อได้นะคะในราคา สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เราจะได้คะแนนทั้งในแผน A แล้วก็ในแผน B พร้อมๆกันเลยแล้วก็ทำธุรกิจเติบโตนะคะ ยิงนกตัวเดียวเอ่อยิงกระสุนตัวเดียวยิงกระสุนนัดเดียวได้นกสองตัวขอโทษค่ะนะคะอ่านะคะมาดูค่ะนะคะแผนการตลาดของ พอลิน่า เน็ตเวิร์ก หนึ่ง ธุรกิจนะคะสามารถขยายเครือข่ายและสร้างธุรกิจได้ ห้าร้อยถึง หกพัน บาทต่อวันจากการ สมดุลคะแนนนะคะหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าจับคู่ต่างสายโดยที่คะแนน หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เรานับเป็นหนึ่งแต้มนะคะ เมื่อเอ่อมีคะแนนต่างสายซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับได้หนึ่งคู่เรา มีรายได้ห้าร้อยบาทนะคะมาดูนะคะลองดูตัวอย่างนะคะถ้าเราสมัครเข้ามาแล้วนะคะ สมมุติเราสมัครเข้ามาด้วยรหัสโปรโมชั่นที่การมณีแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะคะเมื่อเริ่มต้นแล้วเราจะมี ชื่อในผังธุรกิจนะคะ เราสามารถที่จะแนะนำเพื่อนแนะนำญาติเข้ามานะคะเพื่อที่จะมารับโอกาสดีๆได้มาบริโภคผลิตภัณฑ์ดีๆได้ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆร่วมกับเรานะคะสมมุติว่าเราแนะนำ A เข้ามานะคะซื้อสินค้าหนึ่งรหัส B เข้ามาซื้อสินค้าหนึ่งรหัสคนละ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราก็เท่ากับว่ามีซ้ายหนึ่งแต้มขวาหนึ่งแต้มจับได้หนึ่งคู่มีรายได้ห้าร้อยบาทง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะและในขณะนี้ตอนนี้ A ก็เป็นสมาชิกธุรกิจอยู่ในทีมงานของเราในสายงานของเรานะคะเขาก็มีเพื่อนมีญาติของเขาเหมือนกันที่เขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆออกไปนะคะถ้า A ไปแนะนำเพื่อนมาหนึ่งคนนะคะในฝั่งซ้ายซื้อสินค้าชุดใหญ่ หกพัน พี วี นะคะเพื่อนอีก คนหนึ่งนะคะมาซื้อในฝั่งขวา หกพัน พี วี ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ A ก็จะมีซ้ายสี่แต้มขวาสี่แต้มนะคะจับได้สี่คู่ สองพัน บาท แล้วคะแนนของ A นะคะซ้ายสี่ขวาสี่รวมเป็นแปดถูกไหมคะก็ส่งขึ้นมา ให้กับเราด้วย แต่เรายังไม่มีรายได้นะคะเป็นคะแนนรอไว้เพราะ ธุรกิจของเราเป็นแบบจับคู่ต่างสายนะคะตอนนี้คะแนนแปดคะแนนมาสายเดียวในฝั่ง A ก็คือรออยู่นะคะเราก็มาดูค่ะในฝั่ง B นะคะ B ก็มีเพื่อนมีญาติเหมือนกันนะคะก็สามารถที่จะแนะนำต่อไปนะคะ B อาจจะแนะนำเพื่อนเข้ามานะคะสองคนนะคะซื้อสินค้าคนละชุดใหญ่ หกพัน พี วี เช่นเดียวกันก็หมายความว่า B ก็จะมีซ้ายสี่แต้มขวาสี่แต้มจับได้ สองพัน บาท นะคะ สองพัน บาทแล้วนะคะ เอ่อแปดคะแนนของฝั่ง B ค่ะก็จะส่งขึ้นมาให้เราด้วยเมื่อมาจับคู่กับฝั่ง A ที่รออยู่แล้วตอนนี้นะคะเท่ากับเรามีซ้ายแปดแต้มขวาแปดแต้มนะคะคือรวมแล้วเนี่ยฝั่งละ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี ซ้ายแปดขวาแปดจับได้แปดคู่คู่ละห้าร้อยก็คือ สี่พัน บาท นะคะ สี่พัน บาท แบบนี้นะคะ ถ้านะคะมาแบบนี้ทุกวันนะคะฝั่ง A มา หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี เท่ากับแปดแต้มฝั่ง B มา หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี เท่ากับแปดแต้มซ้ายแปดขวาแปดทุกวันเราก็จะมีรายได้วันละ สี่พัน บาททุกวันค่ะนะคะสามสิบวันก็เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน นะคะจากการ เริ่มต้นธุรกิจ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ใช่ไหมคะแล้วเราทำธุรกิจกับคนสองคนขยายออกไปเราสามารถมีรายได้ถึงวันละ สี่พัน เดือนละแสนสอง แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะในธุรกิจของพอลิน่าค่ะ เราเป็นระบบไตรนารีหนึ่งรหัสสามารถขยายได้สามสายงานนะคะ ตอนนี้เราสร้างไว้สองสายงาน เรายังสามารถสร้างเพิ่มสายที่สามนะคะ ถ้าเราไปแนะนำสาย C เข้ามาค่ะ แล้วก็ทำงานกับ C ให้เติบโตออกไปนะคะ มีรหัสเข้ามาวันละแปดแต้มนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน พี วี เท่ากับว่านะคะ เรามีสามสายงานสายละแปดแต้มนะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แบ่งจับคู่ก็คือสิบสองคู่ค่ะ สิบสองคู่ คู่ละห้าร้อยก็คือ หกพัน บาท ถ้าเราทำธุรกิจสามสายงานนะคะ เราสามารถจะมีรายได้สูงสุดถึงวันละ หกพัน ถ้ามาทุกวันวันละ หกพัน ก็คือเดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะนะคะ พอไหมคะนะคะ ถ้าไม่พอเรายังสามารถที่จะทำธุรกิจได้ในแบบ วี ไอ พี นะคะ เพราะหนึ่งชื่อหรือหนึ่งบัตรประชาชนของเรานะคะ สามารถที่จะสมัครทำธุรกิจได้ใน หนึ่งถึงสี่ ธุรกิจนะคะ ถ้าเราสมัครเป็น วี ไอ พี ก็คือสมัคร สี่ ธุรกิจเลยนะคะ ซื้อสินค้า สี่ ชุดนะคะ ถ้าชุดละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สี่ ชุดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ได้สินค้านะคะ ก็คือโสมโกสี่ขวด แล้วก็พอลิน่าเคดีแปดขวด รวมแล้วนะคะ ได้สินค้าไปพร้อมที่จะดำเนินธุรกิจเลยนะคะ และนะคะ เราจะได้รหัสทำธุรกิจถึง หกพัน พี เอ่อ สี่รหัสนะคะ สี่รหัส ถ้าได้คะแนนไป หกพัน พี วี นะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนี้ แผนการตลาดของพอลิน่านะคะ ถ้าเราสมัครแบบ วี ไอ พี ค่ะ สี่ ธุรกิจนะคะ เราสามารถสร้างรายได้สูงสุดได้ถึงวันละ สองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ถ้ามาทุกวันวันละ สองหมื่นสี่พัน ก็คือเดือนละ เจ็ดแสนสองหมื่น ใช่ไหมคะ ลองมาดูกันนะคะว่าได้ยังไงค่ะ สมัครทำธุรกิจแบบ วี ไอ พี เราจะมีรหัสธุรกิจ สี่ รหัสนะคะ สี่ รหัส หนึ่ง รหัสสามารถสร้างได้ สาม สายงาน ผังธุรกิจของเราจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ของเรานะคะ มี สาม สายงานครบแล้วคือ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ ในชื่อของเราเองนะคะ ก็ ศูนย์หนึ่ง ก็คือครบ สาม สายงานนะคะ เราก็มาสร้างสายงานได้ที่ ศูนย์สอง สาม สาย ศูนย์สาม ได้ สาม สาย ศูนย์สี่ ได้ สาม สาย รวมแล้วก็คือ เก้า สายงานนะคะ สร้างธุรกิจได้สูงสุดที่ เก้า สายงาน ถ้าแต่ละสายงานนะคะ เติบโตเต็มที่มาวันละ แปด แต้มนะคะ แปด แต้มแบบนี้ ก็แปลว่าทุกธุรกิจนะคะ เติบโตสูงสุดมีรายได้สูงสุดก็คือรหัสละ หกพัน บาทนะคะ ทั้ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ส ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ นะคะ ชื่อเราทั้งหมดใช่ไหมคะ สี่รหัสก็คือ เอ่อ สี่รหัส รหัสละ หกพัน บาท สี่รหัส สองหมื่นสี่พัน บาท ถ้ามาทุกวัน สามสิบ วันก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ เราพูดกันนะคะ ว่าเราสามารถที่จะมีรายได้สูงสุดนะคะ ถึงเดือนละ เจ็ดแสนสองหมื่น นะคะ จากการที่เราแนะนำขยายต่อก็จะมีคำถามค่ะ มีคำถามว่าธุรกิจนี้เป็นลูกโซ่หรือเปล่า คนมาก่อนได้เปรียบใช่ไหมนะคะ การมณีเองเคยคิดแบบนี้นะคะ ตอนที่มาฟังในครั้งแรก แต่พอฟังรายละเอียดแล้วไม่ใช่นะคะ ธุรกิจนี้ยุติธรรมค่ะ แซงกันได้นะคะ ยังไงลองดูนะคะ ถ้า A มาก่อนเลยนะคะ แล้วมาแนะนำก กมาแนะนำขอ ขอมาแนะนำ เอ่อ กมาแนะนำขอหนึ่งคน แล้วก็มาแนะนำเราอีกหนึ่งคนนะคะ เราเองนะคะ สมัครสามรหัสนะคะ สมมุตินะคะ สมัครสามรหัสแล้ว เราแนะนำสี่สายงานนะคะ สองสายงานต่อศูนย์สอง สองสายงานต่อศูนย์สาม แบบนี้นะคะ แปลว่ายังไง แปลว่าเราจะมีรหัสที่มีรายได้ถึงสามรหัส รหัสละ สี่พัน บาทนะคะ สามรหัสก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ คนที่ได้รับก็คือเรานะคะ แล้วกอล่ะคะ กอมาก่อน กอเป็นผู้แนะนำเรานะคะ สิ่งที่กอได้ก็คือคะแนนของเราค่ะ จับคู่กับคะแนนของขอนะคะ กอได้รับ ห้าร้อย บาท ส่วน A ค่ะ มาก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีรายได้ค่ะนะคะ ไม่ได้สำคัญหรอกค่ะ ว่าใครมาก่อนหรือมาหลัง สำคัญว่าเราทำมากเราก็ได้มาก แซงหน้าคนที่มาก่อนไปได้ ทั้งรายได้ทั้งตำแหน่งเลยนะคะ เป็นความยุติธรรมนะคะ แซงกันได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับผลงานนะคะ ถ้าทำด้วยกันได้ด้วยกันทุกคนนะคะ ถ้าใครไม่ทำก็ไม่มีรายได้ แล้วนอกจากความยุติธรรมแล้วธุรกิจนี้ยังมีความมั่นคง เป็นมรดกตกทอดได้ด้วยค่ะนะคะ ถ้าเราทำธุรกิจไว้ในวันนี้นะคะ สร้างรายได้เอาไว้เดือนละเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราไม่อยู่นะคะ ทายาทของเราสามารถที่จะเข้ามารับมรดกจากรายได้ที่เราสร้างไว้มารับธุรกิจที่เราสร้างไว้แล้วก็ทำต่อเนื่องได้เลย โดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ ธุรกิจพอลิน่าเป็นธุรกิจของเราเองค่ะนะคะ เป็นธุรกิจที่ช่วยให้คนรวยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจอิสระที่เริ่มได้เลยสำหรับทุกๆท่านนะคะ ลองดูตัวเรานะคะ ถ้าตัวเรา นะคะซึ่งได้รับการแนะนำจาก upline หรือผู้แนะนำของเรามาแล้วนะคะเราเองก็สามารถที่จะไปแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆโอกาสดีๆให้กับเพื่อนให้กับญาติของเรานะคะ ถ้าเราไปแนะนำกอแนะนำขอเข้ามาแล้วก็ทำงานร่วมกับเขานะคะทำงานร่วมกับกอให้เติบโตขยายสายงานได้นะคะมีคะแนนเข้ามาซ้ายแปดขวาแปดขอเติบโตมีคะแนนมาซ้ายแปดขวาแปดแบบนี้นะคะทั้งเรานะคะทั้งกอทั้งขอต่างคนต่างเติบโตด้วยกันมีรายได้วันละ สี่พัน เดือนละแสนสองดีไหมคะนอกจากเราสามารถที่จะ ทำธุรกิจของเราเองแล้วเรายังสามารถที่จะขยายธุรกิจขยายโอกาสให้กับคนรอบข้างได้ด้วยเปิดโอกาสให้กับทุกคนได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในภาวะปัจจุบันนี้นะคะซึ่งคนที่กำลังต้องการคนที่กำลังต้องการอาชีพต้องการรายได้ต้องการธุรกิจมีมากมายเราสามารถช่วยเขาได้นะคะตรงนี้ค่ะค่ะ ธุรกิจพอลิน่านะคะเลือกได้ค่ะนะคะท่านอาจจะเลือกเริ่มต้นทำธุรกิจแบบหนึ่งรหัสนะคะโดยที่ลงทุนเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถมีรายได้ถึง หกพัน บาทต่อวัน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือน แต่ถ้าท่านคิดใหญ่นะคะการเป็นแนะนำเลยค่ะนะคะทำทั้งทีทำให้ใหญ่ทำให้คุ้มไปเลยนะคะทำธุรกิจแบบ วี ไอ พี สี่ ธุรกิจลงทุนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อวัน เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนค่ะลองปรึกษากับผู้แนะนำของท่านนะคะถ้าท่านพร้อมนะคะ วี ไอ พี สี่ รหัสลงไปเลยนะคะแต่ถ้าไม่พร้อมนะคะลองปรึกษาดูค่ะว่าทำยังไงอาจจะนะคะค่อยๆเติมทีละ หนึ่งหรือสองรหัสก็ได้นะคะค่ะเพื่อที่จะได้ไม่เสียโอกาส ตอนนี้หลายๆท่านกำลังตัดสินใจอยู่ใช่ไหมคะเรามาดูนะคะว่าการตัดสินใจของเรามีผลยังไงบ้างนะคะไม่ตัดสินใจเสียอะไรนะคะได้ฟังวันนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านมองเห็นโอกาสค่ะว่าทำธุรกิจพอลิน่าสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอนาคตได้นะคะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ถึงนะคะรหัสละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนหรือถ้าสี่รหัสก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะบางคนกำลังตัดสินใจแล้วมันจะได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะเอาไม่เอาเอาไม่เอานะคะลองดูนะคะว่า ถ้าท่านไม่ทำในวันนี้นะคะคิดว่ามีคนทำใช่ไหมคะคนอื่นที่ฟังนะคะฟังพร้อมกันเนี่ยค่ะอาจจะมีคนอื่นที่ตัดสินใจทำเป็นไปได้ไหมคะว่าคนอื่นที่เขาทำนะคะเขาอาจจะไปรู้จักกับญาติของท่านสักคนหนึ่งเพื่อนของท่านสักคนหนึ่งคนรู้จักของท่านสักคนหนึ่งนะคะมีใช่ไหมคะเรามีญาติเรามีเพื่อนเรามีคนรู้จักอยู่เนาะค่ะถ้าเราไม่ไปแนะนำแล้วคนอื่นมาแนะนำแบบนี้นะคะ ทำธุรกิจเติบโตไปด้วยกันนะคะ ทั้งสามสายงานเติบโตเนี่ยนะคะคนอื่นที่มาแนะนำญาติเราเพื่อนเราคนรู้จักของเราเขาสามารถที่จะมีรายได้วันละ หกพัน เดือนละแสนแปด รายได้เป็นของเขาไปแล้วนะคะแต่ถ้า วันนี้เราตัดสินใจเข้าเริ่มต้นทำธุรกิจแล้วก็ไปแนะนำเข้ามาซะเองค่ะญาติเราเองเพื่อนเราเองคนรู้จักของเราเองถ้าเราแนะนำเข้ามานะคะเราสามารถที่จะรับรายได้ตรงนี้เองนะคะวันละ หกพัน เดือนละแสนแปดสำหรับหนึ่งธุรกิจดีไหมคะนะคะ เพื่อนเราญาติเราเนาะเราแนะนำเองดีกว่าค่ะนะคะในวันนี้ค่ะเราสามารถที่จะ เลือก โอกาสได้สามทางนะคะทางเลือกสามโอกาสนะคะโอกาสแรกนะคะบางท่านอาจจะเริ่มต้นแค่คิดว่าสมัครแค่ใช้สินค้าราคาทุนก็คุ้มแล้วนะคะสินค้าดีมีคุณภาพทั้งกลุ่มสุขภาพทั้งกลุ่มการเกษตรนะคะคุ้มค่ามากๆนะคะตรงนี้ตรงนั้นก็คุ้มนะคะหรือบางท่านบอกว่า อยากได้ รายได้เสริม มีงานประจำอยู่แล้วแต่ยังอยากมีรายได้เพิ่มอีกพอลีน่าก็เป็นโอกาสตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะคะหรือถ้าท่านเหมือนกับการมณีนะคะซึ่งมองหาธุรกิจมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้อยู่นะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจทำเป็นอาชีพอย่างจริงจังได้นะคะพอลีน่าเลือกได้และไม่ว่าท่านจะตัดสินใจแบบไหนนะคะ พอลีน่าก็เป็นโอกาสที่พร้อมสำหรับท่านนะคะท่านตัดสินใจในวันนี้ค่ะตอนนี้ท่านมีทางเลือกอยู่สองทางนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ระหว่างทำไม่ทำทำไม่ทำนะคะถ้าท่านไม่ทำยังไงก็ไม่มีโอกาสสำเร็จถูกไหมคะ แต่ท่านท่านลองทำ มีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะคะโดยเฉพาะนะคะถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจกับทีมงาน Paulina Smart Business ซึ่งพวกเรานะคะมีระบบรองรับมีพี่เลี้ยงมี upline คอยดูแลช่วยเหลือสนับสนุนความสำเร็จของทุกท่านอยู่แล้วขอเพียงแต่เราก้าวเดินเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ ในการทำงานทุกอย่างนะคะถ้าเรามีเครื่องมือที่ดีมันจะเป็นคานผ่อนแรงให้เราสำเร็จได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นและก็เหนื่อยน้อยลงใช่ไหมคะนะคะในการทำธุรกิจพอลิน่าก็เช่นกันนะคะเรามีเครื่องมือที่เป็นคานผ่อนแรงที่ดีมากๆนะคะนอกจากเราจะมีระบบแผนการตลาดซึ่งสร้างรายได้ได้อย่างดีแล้วนะคะเรายังมีเครือข่ายแล้วเราก็ยังมีระบบออนไลน์นะคะที่สามารถเป็นเครื่องมือทำงานทำเงินและสร้างธุรกิจให้กับท่านได้นะคะโดยใช้นะคะระบบ ออนไลน์ทั้ง YouTube Facebook ไลน์ นะคะ โดยที่เรามีระบบมากมายนะคะวันนี้เราก็กำลังทำงานผ่าน Facebook Live กันอยู่นะคะตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะเติบโตได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นรวยมากขึ้นเร็วขึ้นได้กับระบบเครือข่ายของเรานะคะทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะคะแล้วเราก็ยังสามารถที่จะ ตั้งเป้าหมายร่วมกันทำงานร่วมกันนะคะใน ช่วงนี้นะคะทีมงาน พอลิน่า Smart Business ของเรามีโครงการ Go to Andaman นะคะท่องเที่ยวในประเทศนะคะซึ่งอย่างหรูโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดสัมมนานะคะ ท่องเที่ยวต่างประเทศกันเฉลี่ยประมาณปีละครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ซึ่งภาวะโควิดเนาะเราก็ปรับเปลี่ยนค่ะมาเที่ยวในประเทศแต่นะคะ รับรองเลยค่ะว่า สนุกสนานนะคะมีความสุขไม่แพ้กับต่างประเทศเลยทีเดียวนะคะทีมงานของเรานะคะ ในขณะที่ใครหยุดกันนะคะเราไม่หยุดค่ะโควิดหยุดโลกไม่หยุดเราค่ะเพราะว่าเราสามารถทำงานผ่านสื่อออนไลน์ได้นะคะมากมายนะคะแล้วทางบริษัทก็ยังมีโปรโมชั่นสนับสนุนให้กับพวกเราอีกนะคะตอนนี้นะคะมากมายเลยนะคะเอ่อนอกจากรายได้ตามแผนการตลาดแล้วนะคะยังมีรายได้โปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Dragon นะคะได้ gift voucher มาเพิ่มอีก สองพัน บาทค่ะ เอส ดี สี่พัน นะคะ จี ดี แปดพัน Diamond เก้าพัน ลองมาศึกษาดูค่ะโอ้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเราก็มีโปรโมชั่นอีกนะคะทีมงานของเรานะคะทำงานกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เติบโตได้มากมายค่ะนะคะและเราก็มีนะคะระบบที่รองรับความสำเร็จของทุกๆท่านนะคะเข้ามาทำงานด้วยกันค่ะประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ รวยทั้งทีรวยทั้งทีมกับ พอลิน่า เน็ตเวิร์ค ค่ะสวัสดีค่ะ